<laughs> เลือกเอาว่าจะเล่นไหน
เฮ้ยมาเข้ามาเข้ามาเข้ามากันเข้ามากันเร็ว
น้อย
เข้ามาเข้ามา เอาขวัญขวัญไม่มาวะมามาเร็วเร็วเร็ว เออ
เจ็ดคนใช่ไหม
ใช่ อ๋อไม่ใช่นี่ไม้
ภาร
อ่ะนี่ไงเขาก็เก็บมาวิก
เฉย
อ๋อซื้อไม้
เตอร์ก็เปลี่ยน skin แล้วไง
ไม้
ซื้อไม้ไปเผา
ขยับหน่อยดิขยับให้พี่หน่อย
วิลิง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 ลบบุรีลิงลบบุรี
โอเคโอเคสวย มีแมงกะพรุนด้วย
โซน
โอ้ยผีผี
โซนเอายางพี่ไปโซนเอายางพี่ขึ้นมา
ลิง
ลิงศพชั่วร้ายสามารถเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้
ขายได้นี่ขายได้
มันเกาะเกาะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ผมถามว่าจบผม
พี่พี่ดูดูดูมอนตัวใหม่มอนตัวใหม่
ผมจะถามเฉยๆว่า
อะไร โอ้มันนะ อะไรอ่ะ
มีโจรสลัดด้วยระวังระวังระวัง
กันโจรสลัด ดีนะของไม่จมน้ำ
เก็บลิงลิงใครไม่รู้เดี๋ยวเก็บให้
กัปตันกัปตันมันกัปตัน โอ้กัปตันโคตรถึกเลยโคตรถึกอะกัปตันอะไปด้วยไปด้วย
ของหายหมดเลย กูโดนเกียน
อย่าเพิ่งไปดิแค่รีบจัง
เฮ้ยมีเพลงด้วยเหรอ
นี่ไงพี่กันเล่นอยู่นี่
เพลง กันเล่นอยู่
นี่พี่กันน้องเก็บลิงมาให้พี่อะลิงพี่ด้วยพี่ตายแล้วของตก
ไงกูโดนเกียน
ไปไปไป
มีของตีระยะประชันชิดให้ไหม
นี่เอาไปเอาไปเอาไปนี่
พี่เอาพวกไปทิ้งไว้อะ
นี่นี่อีกตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย
พี่นิวพี่มีของตีระยะประชันชิดให้ไหมน้องน้องเผลอทิ้งพั่วไปแล้วอะ
ฮะ เอาไปดิ เอาเนี่ย
โลกเลย
เอา หายไปเลยว่ะ
มันไม่มีมันเป็น skin เฉย
เอา นั่นแปลว่าของพี่ก็หายงั้นอ่ะพี่ทิ้งไปแล้ว
จอดดิจอดจอด
ๆจอดจอดจอด
เฮ้ยฝนตกว่ะเฮ้ยเฮ้ยมีเม็ดฝนด้วยโคตรสมจริงเลย
ลิงมาลิงมา
เผาอะไรได้บ้าง
กระสุนหมด
โอ้ปืนขายได้สามบาท
กระสุนหมดยิงให้หน่อย มาเก็ตด็อก
โดนกับดัก
นี่โดนเสียบไปสองรอบแล้วเนี่ยไอ้แค่แม่งโคตรเจ็บเลย
ร้านขายของนี่หว่า มีโจรมามีโจรมามีโจรมา
ไหนวะไหนวะ
มาเก็บ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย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 
นี่ไง พี่ไม่มีอันนั้นพี่ไม่มีอาวุธ
วันนี้ไงผมผมเจอเรือมาแล้วพี่เรือโจรสลัดอะเรือโจรสลัดอะพี่นางเงือกพี่นางเงือกพี่มาดูนางเงือกเร็ว เออมันมันมันบอกว่าช่วยมันด้วย มันโดนยิง
เฮ้ยมีปลาฉลามด้วยเหรอเฮ้ย
ฝนมาฝนมาพายุเข้า โจรมาที่อัญญา
เวกเตอร์ขึ้นมายังอ่ะ
นี่ไงวิกเตอร์อยู่เนี่ย
อ๋ออยู่นี่
อย่างอย่างน้อยเกมนี้ก็ดีดกีตาร์ดีกว่า Dead Rail นี่เปล่าข้างหน้าเปล่าที่ขายที่ซื้อของอะ พี่ว่านะ เพราะมันเหมือนเกมอะไรนู้นเนี่ย ไอ้อะไรวะ Dead Ocean เฮ้ยปลาฉลาม
ไหนปลาฉลามไม่เห็นมีเลย
พี่เก็บแล้วโจรมาโจรมานี่ไงป้อมป้อมเนี่ย
คิดมากเลยอะ
ฉลาม
นั่นน่ะปลาฉลามมาเก็บดิหัวฉลามขายได้ นี่ร้านปืนปะ
ปืนปืน
พี่ว่ากันน่าจะชอบกีตาร์นี้ว่ะ
ดีกว่าเดทเรียวเยอะ
bandage ยี่สิบบาท supply store
โอ้ได้บาทหนึ่งนี่ได้เยอะจังเลย
นี่ไงพวกเนี่ยไปขวานเนี่ยสิบห้าบาทเนี่ยเมาดิ ไม่ไม่แพงด้วย
เอาแล้ว
ไหนขวานอยู่หนึ่ง
นี่ร้านสุดท้าย supply store
ไม่ได้เอาไว้ใช้เองหรอกเอาไว้ชุบเพื่อน
อุ้ยหัวฉลามแพงมากยี่สิบห้าบาท มาพี่ขับให้มา
ต้องเอาอัญญาไปเผาไว้พี่อัญญานี่แบบหืมเชื้อเพลิงชั้นดี
แวะป่านี่บ้านบ้าน บ้านใหญ่ด้วย
ไว้เลย
ฟาร์มปะทุกคนฟาร์มปะ
บะฟาร์มดิ
อะไรอะตัวขาวๆนั่นใครอะ
ผีปะกระดูกปะกระดูกปะ
โอ้โครงกระดูก
นั่นไงเรือโจรมาเรือโจรมา
ไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ยใคร ใครเล่นอะไร
นั่นนั่นน่ะกัปตันไปเอากัปตันมันมาไป
ไหนอะ
นี่ไง
ได้
ซ้ายมืออ่ะซ้ายมือ
พี่เดี๋ยวพี่ ลากเรือเข้ามาหน่อยลากเรือเข้า เชี่ยอะไรเนี่ย
มันมีปืนใหญ่ป่ะ เอาปลาฉลามฉลามอยู่
เอามันเอามันเอามันพี่กันเอามันเอามัน
เฮ้ยถ้ำถ้ำต้องระเบิดป่ะ เฮ้ยขวานขวาน เนี่ยพังแล้วพังแล้ว
เรื่องนี้
อุ้ยกับดัก
เอ้า
<laughs> มีทองด้วยมีทองทองนั่นน่ะทอง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ลุมลุม
โอ้ยเหี้ยโดน
โจรโจร
โอ้เจ็บเลย
กระเป๋าเงิน
ตีอย่างแรง
เฮ้ยมีระเบิดด้วยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ตีได้ตีได้
ไปไหนอะ
พี่นี้แหละ พี่ผมว่าต้องระเบิดตรงนี้ว่ะ
อ๋อระเบิดนี่ไงมีระเบิดอยู่
อันนี้เปล่า
เคล็ดลับระเบิดอาจทำลายมันได้
นี่ป่ะนี่ที่จุดป่ะ
ใช่ใช่
เออ
เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกมา
ตุ้ม
เฮ้ยเกมน่าสนใจว่ะ
โอ้ เฮ้ย
กดมาก็เจอ
มีอะไร
ที่อะไร
เฮ้ยกองกองกอง เฮ้ย
อุ้ยมีทอง
ดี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 
นะ เรา
ขวานขวานขวานกันกันขวานเอาน้องเอาไปละ
ไหนพี่
น้องเอาไปละ
อ้าว
มีเกมน่าสนใจมาก
เออเยี่ยมเกมแม่งน่าสนใจจัด
หัวเกาะใหญ่เลยเนี่ย เกาะโจรว่ะเกาะโจรเกาะโจร
อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่มีถ้ำด้วยพี่มีถ้ำด้วย
เกาะโจรเกาะโจร
แล้วมันไปไหนแล้วขวาน ขวาน
เฮ้ยมีถ้ำอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ระเบิดให้เดี๋ยวพี่ระเบิดให้
โล
ระเบิดมาระเบิดมา ตุ้มกระดูกกระดูกอยู่ไงกระดูก ต้องต้องชุบใคร
<laughs>
มี
หนึ่ง
ก่อนวะเนี่ย
ยา
สอง สามสี่ดับอนาถสี่ตัวอย่างนี้เนี่ย
มี มียา
มี bandage เปล่าพี่มีอันนึงใครมี
มียา
bandage ปะ
น้องน้องศพน้องมี bandage อยู่สองอัน
โดนโดนกระดูกใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะเหมือนระเบิดอ่ะเหมือนระเบิดตายพร้อมกันเลย เฮ้ยสวัสดี
นี่ไง
เพื่อนในความตายสักทีนะ
ได้ยามา
มี bandage อีกปะมี bandage อีกปะพี่ไม่มีแล้ววะ
นี่ไง bandage
เนี่ยมามาชุบน้องอีกคนนึงอ่ะ ต้องการ bandage อีกสองอัน
มันใครตายกันอยู่ตรงนั้นน่ะอันนี้ใครอันนี้โดน
อุ๊ย เฮ้ยมี save พี่มี save พี่มี save
เก็บกระดูกไปขายดิ เกมแม่งดีว่ะไม่คิดว่าเกมจะดีขนาดนี้
กระดูกอะกระดูกเต็มเรือเลย
<laughs>
ก็เก็บมาหนูก็เก็บมา
โอ้กี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นสิบอะ
สิบกว่าตัวอะ
โดนแทง อะไรเนี่ยปู ราชาปู ปูปูปู ไอ้
กัปตันบาโบซ่านี่ว่ะนี่อ่ะกัปตันบาโบซ่า นี่อ่ะ
ขอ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 ครับ ขายได้สิบห้าบาทคุ้มป่ะนี่
คุ้มคุ้ม ซิกซ์ พี เอ็ม อัปเดตใหม่อ๋อโซนบอก ซิกซ์ พี เอ็ม อัปเดตใหม่ อัปเดตเรื่องอะไรอ่ะขอ spoil หน่อย spoil พี่หน่อย โอเคเดี๋ยวจบนี่อย่าเข้าไป
มันเปลี่ยนปกเฉยๆหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ามันอัปเดตภาคสองมาก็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 จบนี่เราก็ไปเรื่อยๆ <laughs> จบนี่เราก็ไปเรื่อย
ทำวัดได้แล้ว
บอกว่าสิ <laughs> อันนี้เรียกขวัญปะเรียกขวัญกลับมาปะเนี่ย
<laughs> ทำวัด
ไอ้เหี้ย
เกมดีเนี่ย
ปืนน้องก็แบบน้องตาย
เฮ้ย
ซ้ายมือซ้ายมืออะไรอ่ะซ้ายมืออะไร
ทำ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 ใหญ่ด้วย
มีมีใครมีไฟไหม
ระเบิดระเบิด เนี่ยโจรถือปืน เข้าไปดิเข้าไป
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยโจรมาโจรมา
โอ้ ไอ้เบบี้ชาร์ก
นี่เก็บดิเก็บดิห้าบาทห้าบาท มัน drop ถุงตังไง
ทาง
ไป
อ้าว
เออเจ็บ
โอ้ยระเบิด
เรียบร้อย
ระเบิดระเบิด
โอ้โคตรถึกเลย มันถือถุงตังอยู่มันถือถุงตังอยู่ เอาไม่มี bandage เหรอ
<laughs> จะกระดูกจริงด้วย
bandage พี่หมด ไอ้เหี้ยผีระเบิดปะ
ใช่บีระเบิด
อ้ว <laughs> เอาไม่ตายวะ <laughs> ผีโคตรปั่นเลย
เอา
เฮ้ยซอมบี้ มึนมึนมึน
ไปเก็บของให้
เบบี้ชาร์กไอ้เคียอะไรแล้ววิกเตอร์
เฮ้ยวิกเตอร์ ตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้โหโคตรแรงเลยวะโคตรแรงเลยพี่แตกพี่แตก
เหลือใครบ้างอะเหลือพี่กัน <laughs> เหลือพี่กันแล้วก็เหลืออัญญา <laughs> เหลือกันแค่นี้
เกมดีนะ พี่ว่าเกมดีเลย
เกมดีแต่มอนตายยากไปหน่อย
หมอนแม่งโหดไปหน่อย
มันโหด
ไอ้เคียพี่กันไม่โคตรโหดเลย Molotov อะ Molotov อะตายเฮีย <laughs> จุด Molotov เผาตัวเองทำไม
เอา
โอ้โห
มอบเหรอมอบ
เอา
มันมันจุด Molotov เผาตัวเองเว้ยพี่
เอา
<laughs>
อยู่ไหนกันเนี่ย โห
โอ้ยเนี่ยตัวเนี้ยโหดเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยโคตรโหดเลย
เอ้ย เอ้ย
อัญญาสู้เขาอัญญาเอาดาบไปปาใส่หน้ามันอะดาบมันตีแรงนะเว้ย ตายยกตีปะเนี่ย
จ้า แตก
เรียบร้อยไป
เกือบรอด
เรียบร้อย
เฮ้ยแต่สนุกดีเกมนี้สนุกดี